ต่อมาการสร้างในแบบที่ 3 เนาะ คือการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนด ซึ่งเรามาดูการสร้างพื้นฐาน การสร้างพื้นฐานคือกำหนดให้มุม ABC เป็นมุมมุมหนึ่ง ABC สร้างมุม XYZ ให้มีขนาดเท่ากับมุม ABC ได้ดังรูป มุมนี้นะ มุมนี้คือมุมที่ได้ ขอเป็นสีแดง แล้ว ภาพที่ได้ก็แบบเนี้ย ซึ่งลาก D ส่วนของเส้นตรง DE และ MN จะทำให้ได้ว่า สามเหลี่ยม DBE เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม MYN ซึ่งจะคล้ายกันในความสัมพันธ์อะไร จะคล้ายในความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์อะไรคะ คือความสัมพันธ์ด้านด้านด้าน ครูขอเขียนคสพนะ ความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้าน เพราะอะไร เพราะจะเห็นได้ว่า เพราะ BE เราจะทำไปทีละด้านนะ ด้านไหนก่อนก็ได้ แต่ครูถนัดด้านอันนี้ก่อน ด้านฐานก่อนเนี่ย ก็คือด้าน BE และ YN มีขนาดที่เท่ากัน เท่ากันเพราะอะไร ต้องบอกเหตุผลเสมอนะ เท่ากันเพราะสร้างจากรัศมีที่เท่ากัน สร้างจากใช้รัศมีที่เท่ากัน โอเค ต่อมาพิจารณาด้านต่อไป พิจารณาด้านต่อไปคือด้าน B B D กับด้าน YM ถูกต้อง จะเป็นด้าน BD เท่ากับด้าน YM ซึ่งก็เหมือนเดิม เกิดจากการใช้รัศมีที่เท่ากัน โอเค ต่อมาพิจารณาด้านสุดท้ายคือด้าน DE กับด้าน MN ซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลที่ทั้งสองด้านนี้ยาวเท่ากันคือการสร้างจากการใช้รัศมีที่เท่ากัน โอเค ซึ่งเมื่อทั้ง3ด้านที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่ากัน จะได้อะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าทั้ง3ด้านเท่ากัน ก็จะได้มุม B อ่ะครูเกริ่นให้ก่อนมุม B ก็จะเท่ากับมุม Y มุม B ก็จะเท่ากับมุม Y ซึ่งให้เหตุผลว่า มุมที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะส่งผลให้มุมเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน โอเค จะมีขนาดที่เท่ากันดังนั้นเมื่อเราสรุปแบบนี้แล้ว เราก็สรุปเมื่อโจทย์ถามในรูปแบบของเมื่อโจทย์บอกว่าจะได้มุมตรงนี้เท่ากับมุมตรงนี้เราก็สรุปตามโจทย์ ดังนั้น จะได้มุม x y z เท่ากับมุม A B C โดยนิยามสมบัติการเท่ากันโอเค การสร้างในรูปแบบที่3เสร็จแล้วเจอกันในแบบที่4